ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้นะครับ ก็มาพบกับทุกท่านกับวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ซิมเข้าไปในตัวกล่อง Xplay Box นะครับ หรือว่าตัว Xplay ห้า จากบริษัท MICHIGA นะครับ หลายๆท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อพวกกล่อง Play นะครับ หรือกล่อง เอ ไอ Box เนี่ยนำมาใส่กับตัว จอที่ติดมากับรถนะครับ แต่ว่าก็ซื้อซิมโทรศัพท์นะฮะมาใส่ไม่ว่าจะเป็นซิมเทพนะครับ หรือซิมรายเดือนนะครับ หรือว่าซิมรายวันก็แล้วแต่ หลังจากใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะก็หลายๆยี่ห้อนะครับ ไม่มี เน็ตนะครับ หรือว่าใช้ใส่ซิมแล้วใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถใช้กับระบบโทรศัพท์ในบ้านเราได้ แต่วันนี้ผมจะแนะนำว่ากล่อง Xplay ห้า ชุดนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย มาดูกันว่าหลังจากใส่ ซิมโทรศัพท์แบบที่เป็น ใช้ในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามผมมาครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่กับ Xplay ห้า นะครับ เราจะลองทดสอบกล่อง Xplay ห้า เข้าไป นะครับ โดยเสียบเข้าไปกับเครื่องเล่นนะครับ ตอนนี้หน้าจอก็จะขึ้นเป็น ระบบปฏิบัติการ Android นะฮะ นะครับ โดยผ่านกล่อง MICHIGA Xplay ห้า ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะทดสอบการใส่ซิมดูว่าใช้งานได้จริงนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยเครื่องก็จะโชว์ตรงนี้นะฮะ เป็นสามารถ connect ผ่าน Wi-Fi นะครับ หรือว่าอันนี้ถ้ายังไม่ใส่ซิมจะไม่โชว์ cellular ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ ประกอบใส่ซิมเข้าไปในเครื่องเขานะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ซิมแล้วเนี่ยก็มีซิมโทรศัพท์ชุดนี้นะครับ เราก็ทำการ ใส่เข้าไปชุด โอเคครับ หลังจากนั้นใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดึงปลั๊กออกหนึ่งครั้ง นะฮะ แล้วก็ เริ่ม restart ใหม่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำการใส่ซิมเรียบร้อยครับ ก็รอว่า รอไป สิบห้า วินาทีนะครับ เครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ CarPlay ซึ่ง ใน CarPlay นี้ก็จะมีระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เครื่องก็จะทำงานนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีสัญญาณ cellular เกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อ ให้เขาเลือก Network นะครับ ก็คือเป็น แอล ที อี นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็ลองมาใช้งานดูนะครับ แต่ในระบบของ Wi-Fi ไม่ได้ใช้นะครับ เราเปิดดู YouTube สิอ่านั่นก็โชว์ว่าขึ้น ซิม นะฮะ แล้วก็เราก็มาเลือกภาษา เข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะเป็นแบบเติมเงินหรือรายเดือนก็ติ๊กไปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ยังสามารถเช็คยอดเงินได้ เติมเงินได้ ซื้อแพ็กเกจ นะครับ ต่างๆได้ โอเคครับ เราก็ยังออกดูนะครับ แล้วก็ไปเล่น YouTube ดูครับ ตอนนี้เราก็จะเล่น YouTube โดยผ่านตัว เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ครับแล้วก็สำหรับในตัวกล่องพวกนี้เนี่ยนะครับเมื่อเวลาเรานำมาใช้แล้วเนี่ยนะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับใช้งานโดยอาศัยเฟิร์มแวร์นะครับที่ใช้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เหมาะกับซิมโทรศัพท์บ้านเราเป็นอย่างดีนะครับสนใจเกี่ยวกับเรื่องกล่อง Xplay นะครับกล่อง Android ที่ติดตั้งกับวิทยุติดรถนะครับโทรมาหาเรานะครับไปที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม นะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับหรือเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ อี นะครับชอบวิดีโอนะครับ ของผมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็นำรถนะครับมา test กับกล่องที่ พี วัน ทั้ง สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยก่อนซื้อทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.